พี่ตักตักรถตักขยัน ในลานกว้างสำหรับก่อสร้างพี่ตักตักรถตักคันเก่ง สีเหลืองสดใสลืมตาตื่นขึ้น ครืน ครืน อรุณสวัสดิ์ วันนี้มีอะไรให้ตักบ้างนะ พี่ตักตักคิดอย่างตื่นเต้น และวอร์มแขนตักของเขาเบาๆ คุณลุงฮิปโป หัวหน้าช่างใจดี เดินเข้ามาหา สวัสดีตักตัก วันนี้เราจะทำสวนดอกไม้ให้พวกกระต่ายน้อยกันนะ ช่วยไปตักดินตรงโน้นมาให้หน่อย คุณลุงชี้ไปที่กองดินขนาดใหญ่ ได้เลยครับ พี่ตักตักรับคำสั่งอย่างแข็งขัน เขาขับเคลื่อนล้อใหญ่ของเขาตรงไปยังกองดิน หน้าที่ของผมคือการตัก ผมชอบตักที่สุดเลย เมื่อถึงกองดินพี่ตักตักก็เริ่มทำงาน เขาค่อยๆก้มแขนตักขนาดใหญ่ของเขาลงต่ำ ต่ำลอ งอ จนกระทั่งที่ตักของเขาวางราบบนพื้น แอดตึง จากนั้นพี่ตักตักก็ขับเดินหน้า บรื้นนอน ดันเข้าไป เขาใช้แรงทั้งหมด ดันที่ตักเข้าไปในกองดินจนดินเต็ม ที่ตักของเขา อึ๊บ เมื่อดินเต็มแล้ว พี่ตักตักก็ยกแขนของเขาขึ้นสูง ครืด ยกสูงสูง แขนของเขาแข็งแรงมาก เขายกดินทั้งหมดขึ้นมาได้อย่างสบายสบาย ทันใดนั้น พี่ตุ้มตั้มรถบรรทุกคันใหญ่ ก็ขับเข้ามาจอดเทียบข้างๆ ตักตัก เอาดินมาใส่กระบะของฉันได้เลย พี่ตุ้มตั้มร้องบอก พี่ตักตักขับเข้าไปใกล้ๆ แล้วค่อยๆเอียงที่ตักของเขา เทดินทั้งหมดลงในกระบะของพี่ตุ้มตั้ม สู้ โครม ดินไหลลงไปจนหมด พี่ตุ้มตั้มขับดินไปทะเลงในแปลงที่เตรียมไว้ พวกกระต่ายน้อยที่รออยู่ ก็กระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ เย่ เราจะมีสวนดอกไม้แล้วขอบคุณนะฮะ พี่ตักตัก พี่ตักตักยิ้มกว้าง เขามีความสุขที่ได้ใช้แขนตักของเขาทำประโยชน์ให้ผู้อื่น การได้ทำงานที่เรารักนี่ดีจริงๆ เขาคิดแล้วก็เตรียมตัวไปตักดินเที่ยวต่อไป ราตรีสวัสดิ์นะ พี่ตักตัก รถตักขยัน